นี่เรากำลังเข้ามาในร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านอะไรนะ Clear Water นะคะ แล้วก็ นี่ แมวน้ำนะคะโหยดูดูดูน้องว่ายน้ำ นะคะ อันนี้ก็คือวิวในร้านอาหารนะคะ เขาก็จะไปดูน้องกันแบบนี้ นู่นแกเห็นไกลๆก็จะเป็นสะพานนะคะ สวยมาก อย่างที่ในคลิปของแป้มอะค่ะ เขาบอกว่าที่ <laughs> โอ้ ว้าว ใช่ น่าอิจฉาน้องเหมือนกันนะ น้องนอนทั้งวันเลยอะ เบื่อเบื่อหน่อยก็ลงมาว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นมานอนต่อ อยากใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนกันเนาะ ดูสิ เนี่ยค่ะ ดูน้อง ดูดูดูตัวนี้ค่ะ นั่งเกาหัวไปค่ะ ท่าทางมีความสุขฟินน่าดูนะเนี่ย ตกลงมันคือสิงโตทะเลใช่ไหม มุมนี้น้องก็ซ่อนตัวอยู่ตรงโขดหินนะคะ ถ้าไม่ได้แบบมองชัดๆหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นน้องนะ เห็นที่ขยับขยับอยู่ปะอันคือน้องแบบแทรกตัวอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะ มาดูวิวด้านนี้กันนี่ค่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าจอดเรือ
วันนี้ไม่มีใครสนใจเรื่องอาหารเลยนะคะ
เนี่ยค่ะจอดเรือตรงนี้
สนใจแต่วิวนะคะวิวสวยงามมาก
ทุกคนก็หยิบกล้องกันมานะคะ นี่ค่ะ คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ซูมให้เห็นภาพใกล้ๆเนาะไปดูมุมไกลกัน
คือ ก็ให้ความสนใจกับพวก
นี่เดี๋ยว
อยู่พวกนี้นะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวเราลองซูมเอากันนะ เนี่ยค่ะ
แต่ว่าถ้านั่งกินข้าง
I guess
ล่างคงเหม็น
for the happy hour you do like a glass, right?
คงได้
น่าจะมีกลิ่นพอสมควร
คาวนะคะ
Mm.
เป็น turf
รอยกลางเขา
อ่ะ
turf
โอเค
อาหารทะเลอันนี้เรียกว่า Brussels sprout นะคะขึ้นอยู่การตรงนั้นที่อีน้อง
อาหารเริ่มมาแล้วนะ คะเครื่องดื่มด้วย
sea lion ไปคลี่ไว้ มันก็ขึ้นมาเป็นอันนี้
อ่ะ
อือหือแล้วน้องอันนี้
นี่ค่ะ
จริงๆเป็นเนื้อ sea lion นะคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เบคอนนะคะ sea lion เด้อ
เบคอน
อืม
โคล
Okay. Are you on a cleanse?
It's okay thank you
กินแล้วเด้อ Can
นี่ค่ะ กุ้ง ค่ะ
we eat it now?
อันนี้ก็เป็นปูนะคะ
อันนี้เป็น crab cake crab cake
โอเค และอันนี้คือ calamari
ปูค็อกเทลปู
ใช
shrimp cocktail calamari
่
Okay, now it's all cold.
แล้วก็เป็นอันนี้เป็น
Let's eat.
Brussels sprout นะคะ
Let's eat.
มีบางคนค่ะบอกว่าสั่งไวน์มากิน
กับ เนื้
แล้วก็ยังจะแบบสั่งเบียร์มากินอีกนะบังคับให้คนอื่นกิน
อของ sea lion
หรอ
ด้วย <laughs> โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ทานอาหารก่อนนะ
Essential rice
โอเค อาหารล็อตสองมาแล้วนะคะ อันนั้น อันนี้คืออะไรนะ แกงอะไร
แกงอะไรไม่รู้
So good eating with family.
Seafood
อ๋อ โอ เค
Because it's like
curry
when you are out with like
ก็เป็นส ปาเกตตี้เป็น พาสต้า
her or something, like you kind of shoot a little don't mix the.
นะคะ
เสียงมากไปไหนวะ
คือมันเป็นทางโค้งอะนะคะ ทางโค้งแบบขาวๆอะค่ะ แต่ว่าเห็นเสาพวกนั้นไหม
มันคือสะพาน
มันคือเสาที่เอาไว้เลี้ยง oyster นะคะ
I thought it's a สะพานเก่า <laughs> ที่ชำรุด
I'm gonna be afraid to ride the Tesla.
ดื่มเข้าไปเดี๋ยวนี้
The Tesla S Plaid Plus. Plus. 0.7 miles. 0.7 miles.
ดื่มเข้าไปเดี๋ยวนี้
God, what a
โอเค หลังจากที่เราไปมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะต้องมาเก็บเครื่องบินกัน เยอะ นี่ค่ะ เราก็ต้องแบบ คีบเข้าไปแบบนี้นะคะ
Why just because can I use my hands?
You could, but I can do it. <laughs> Wait, hold on, Tom.
เดี๋ยวดู
A little bit here. Look, we did that.
<laughs> Hold on, this is the hardest part of the day.
ผมพ่นมันเล่นแล้วอ่ะ
Yeah, we're good.
โอเค
Are you sure?
โอเค
Other way.
โอ้ นี่ค่ะ แล้วพอ <laughs> กว่าจะเข้าล็อกได้เนาะ โอเค ไปแล้วค่ะ พระอาทิตย์สวยมากอ่ะ
ต้องถ่ายให้เห็นไอ้เทสลากับพอชอยู่ข้างหลังเลยนะ
นะคะ เขาก็พยายามอยู่ว่าทำไมบอกว่ามันถึงติดด้านซ้าย ปรากฏว่าเราเปิดประตูไม่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะฟิตพอดีเป๊ะเลย โอ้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 แบบนี้ค่ะ โอเค What are you doing?
หอย barbecue.
หอย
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 หอย barbecue.
ว้าว
หอย
อันนี้เป็น oyster ที่เราไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ เป็นร้านเก่าแก่ที่อายุมากกว่า100กว่าปีมาแล้ว
You know why it's gonna be good? Because there's a puddle light for no reason.
<laughs> อันนี้เราจะทำบาร์บีคิวกันนะคะ ก็คือจะเอามาย่างแบบนี้ And this one for fish?
Raw.
Raw, okay.
Young one.
Young one. Okay. <laughs> This is your one?
Oh no, this is actually
Oh.
older. Yeah, actually older, yeah.
Oh. Yep. Okay.
Hey, หอย
หอย
ย่าง หอยย่าง All right.
หอยย่าง โอเค
Is the way to open, right, Mike? They'll open up.
Yeah,
And then I'll take this inside.
How long? It's okay. This one for how long for you take it?
I don't know, Mike. How long?
How long?
5 minutes?
5 minutes.
5 minutes?
5 minutes, yeah.
Okay. It's a medium rare or well done?
Yeah, medium, medium high, right?
I'll do it.
Medium high?
I can
Medium high?
Medium high? Yeah.
Yeah, medium high, yeah.
All right, I'll take this to open up inside.
อ๋อโอเค อันนี้ที่อันเนี้ย ค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นยังหอยนะคะ
Let me get another bag. Let's just keep it there.
เป็นหอยเด็กอะ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน <laughs> ว่าเหมาะสำหรับกินสดๆเขาจะต้องทำยังไงบ้าง เห็นว่าคุณหมอบอกว่ามันจะต้องใช้มีดพิเศษด้วยนะในการทำค่ะ แล้วเดี๋ยวอีก5 นาทีต่อมาเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยเขาจะทำยังไงนะ <laughs> ตามเขาไปค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะทำยังไงนะ ติดตามมากอ่ะ
Can I use this thing? To open up this thing?
Hi <laughs> นี่ค่ะ ดูกันค่ะ วิธีการนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังเอาออกมาแล้วระวังนะโอ้ น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็ง
เก็บมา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 หรือว่าอยากดู
<laughs> อันนี้หอยเด็กนะคะ <laughs> คุณแพม
หอยเด็ก
Actually,
หอย เด็ก
can you take those balls of ice out?
โอ
The ball right?
้
There's a bunch of balls of ice, Pam, Pom. If you can open up all those,
กำลัง
And
then let's put it in here.
No, that's okay.
Just use them up. Let's use up the ice and then fill it up later.
No, hold it. You don't need to.
I like it. We should.
Why don't you just use the
I want the ice. Can you put the ice in there, Pom? Can you open up the balls?
ต้องใส่
You just put it in there.
แล้วตุ๊บอ่ะ
You can throw it in there
อ๋อ ใส่แล้วตุ๊บ มึงอ่ะ
because we need a little bit more ice.
เอากับข้าวอ่ะนี่ค่ะ วิธีการแกะนะคะ ก็คือต้องระวังมือหน่อยเนาะ เห็นฝั่งนู้นไม่ค่อยชัดอะแต้มไปทางนู้นโอเค เราจะมาดูหลายๆมุมโอ้
And then
ไม่ได้
And then
We do like this way here. Then you kind of like on the way.
อันนี้ก็เป็นหอยบาร์บีคิวนะคะ เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เปิดให้ดูหน่อย
เปิดหอย อ้าหอย
อ้างหอยให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อยากเห็นนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปดูตอนที่ย่างข้างนอกมาแล้วนะโอ้
โอ้ยนี่หอยใหญ่
ว้าว เนี่ยค่ะเราจะย่างแบบ
หอยนี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากแบบนี้นะคะ อย่างที่เขาบอกว่าหอยแก่อะค่ะ แบบนี้
โอ้โห
หอยเด็กๆ เราจะกินสดกัน
โอ้ยนี่ใหญ่มาก โอ้ my god
โอ้ ดูค่ะดู
โอ้แต่ว่าไม่รู้กินไงอ่ะ
ก็กินแบบจิ้มหรือลองกินสดสักตัวไหม
How can we eat this? Oh my god.
อู้โอ้ยมันหลุดออกมาเลยค่ะ
โอ้
โอ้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  hot. <laughs> Lauren, do you want to try it?
Okay, take.
Why? <laughs> You can eat chicken more.
Yeah.
Yeah. You know? โอ้
It's really good.
อืมไหนไหนอ่ะ
อันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เผ็ด อันนี้แหละของคุณแพมนะคะของคุณแพม
นี่นะคะนี่นะคะ แต่ว่ามันใหญ่ไม่รู้จะกินยังไงเนี่ย
นะ น้ำจิ้มสามรสค่ะอ่ะโอ้เป็นไงบ้างคะ
อืม อือหือ อืม
โอเค
อืม
ไปละ ทนไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ถ่ายมันแล้ว ไม่ถ่ายแล้ว ไปแล้วค่ะ ไป